อยู่ออสเตรเลียค่ะ วันนี้จะไปกินอาหารใต้ค่ะ ใต้แท้ๆร้อยๆนะคะเข้มข้นแล้วก็เผ็ดอย่างแรงนะคะ ร้านนี้ไปกินวันนี้ก็รอบนี้รอบที่สองแล้วค่ะ ร้านชื่อระนองทาวน์อยู่ที่เมลเบิร์นนะคะ วันที่ไปคนเยอะมากเลยค่ะ โดยเฉพาะคนเอเชียที่ไม่ใช่คนไทยนะคะ แสดงว่ารสชาติอาหารไทยนี่ถูกปากถูกใจคนเอเชียหลายๆชาติเลยค่ะ ชุดแรกที่สั่งมาเป็นชุดน้ำพริกปลาทูค่ะ ชุดนี้ราคา ยี่สิบหก ดอลลาร์นะคะ ประมาณ หกร้อย กว่าบาทไทยค่ะ ในเซ็ตก็จะมีน้ำพริกกะปินะคะ ปลาทู ไข่เจียวชะอม ผักชุบแป้งทอดนะคะ มีไข่ต้มแล้วก็มีผักสดต่างๆค่ะ จานต่อมาหรอยได้แรงอกมากเลยค่ะ ผัดสตอกุ้งสดนะคะ กุ้งเด้งๆ และเครื่องแกงเนี่ยหืมถึงเครื่องอย่างแรงนะคะข้นคลักกันนะคะ จานนี้ ยี่สิบสาม ดอลลาร์กว่าๆประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ กว่าบาทไทยค่ะ จานต่อมาขอดับเผ็ดนิดนึงนะคะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ หมูปิ้ง เก้า ดอลลาร์กว่าๆประมาณ สองร้อยยี่สิบ กว่าบาทไทย ส่วนข้าวเหนียว สี่ ดอลลาร์ประมาณ เก้าสิบ กว่าบาทไทยค่ะ มาเผ็ดร้อนหรอยแรงกันต่อกับชามนี้ค่ะ แกงส้มปลากระพงหน่อไม้ดองนะคะ แกงส้มเขานี่เครื่องแกงเขาตำเองค่ะ ถึงเครื่องมากชอบความเข้มข้นตรงนี้ค่ะ ชามนี้ราคา ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์กว่าๆประมาณ ห้าร้อย บาทไทยค่ะ อีกเมนูที่ถูกใจก็ต้องจานนี้ค่ะ ขนมจีนน้ำยาปูนะคะ จานนี้ราคา สิบเจ็ด ดอลลาร์กว่าๆประมาณ สี่ร้อย บาทไทยค่ะ สาวหาดใหญ่มาทั้งทีก็ต้องสั่งเมนูนี้นะคะ ข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะสำหรับชุดนี้นะคะ ราคา ยี่สิบ ดอลลาร์กว่าๆประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทไทยค่ะ จากหาดใหญ่ก็ต้องแวะไปภูเก็ตสักหน่อยค่ะ หมูฮ้องนะคะ จานนี้ราคา ยี่สิบ ดอลลาร์กว่าๆประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กว่าบาทไทยค่ะ ปิดท้ายกันด้วยของหวานค่ะ กับระนองทาวน์เซ็ตนะคะ มีขนมตาล ขนมถ้วย แล้วก็ขนมโคค่ะ ชุดนี้ราคา แปด ดอลลาร์กว่าๆประมาณ สองร้อย บาทไทย แล้วก็ทับทิมกรอบค่ะ ราคาเท่ากันค่ะ แปด ดอลลาร์กว่าๆสองร้อย บาทไทยค่ะ